การปกบ้านป้องเมือง อนุสาวรีย์แห่งความกล้าหาญของชาวสยามประเทศในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่เป็นความภาคภูมิใจ คนไทยในปัจจุบันต่างเทิดทูน คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโมของชาวนครราชสีมา ซึ่งเป็นประจักษ์พยานได้ถึงวีรกรรมความกล้าหาญของชาวสยามในการต่อสู้ป้องกันชาติในสมัยล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สาม เมื่อครั้งเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ก่อกบฏ ยกกองกำลังเข้ามารุกรานสยาม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด หลังจากทรงครองราชสมบัติเพียงหนึ่งปี พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทัพไปปราบศึกเจ้าอนุวงศ์ได้อย่างเรียบร้อย ตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีแห่งการครองราชย์ สยามมิได้ว่างเว้นจากการศึกสงคราม โดยเป็นศึกหนักจากสามด้าน คือตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือ และด้านใต้ ส่วนทางด้านตะวันตกว่างเว้นไป เนื่องจากพม่าติดพันปัญหากับอังกฤษ จึงไม่ได้ยกกองทัพมารุกรานสยามในช่วงนั้น พระองค์ทรงเร่งจัดระเบียบการปกครองหัวเมืองใหม่ ยกบ้านขึ้นเป็นเมืองในหลายภาคของราชอาณาจักร จำนวน สี่สิบเอ็ด เมือง อาทิ เมืองอรัญญประเทศ เมืองพนัสนิคมในภาคตะวันออก ส่วนภาคอีสานมากที่สุดถึง สามสิบสี่ เมือง อาทิ หนองคาย สุรินทร์ สกลนคร ยโสธร เป็นต้น พระปรีชาญาณในการยกบ้านขึ้นเป็นเมือง และให้ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเสมือนเส้นเขตแดนไทย ทำให้สยามสามารถปกป้องดินแดนสยามไว้ได้ทั้งหมด เมื่อฝรั่งเศสมาอ้างสิทธิ์บนดินแดนริมฝั่งขวาของแม่น้ำโขง การศึกสำคัญและยาวนานถึง สิบสี่ ปี คือการที่สยามต่อสู้กับยวนเพื่อปกป้องดินแดนเขมรบางส่วน โดยทรงตั้งพระราชประสงค์ไว้ว่า ไม่ทรงหวังจะยึดสิ่งใดมาเป็นของสยาม เอาแต่พระเกียรติสื่อไปในภายหน้าว่า ทรงกู้เมืองเขมรนี้ขึ้นไว้ ไม่ให้พระพุทธศาสนาเสื่อมสูญ การศึกตลอดรัชกาลทำให้ทรงเร่งปรับปรุงทางการทหาร และทรงวางแผนปกป้องแผ่นดินและอธิปไตยสยามเป็นขั้นเป็นตอนอย่างแยบยล ทรงสร้างเมืองหน้าศึกเป็นเมืองหน้าด่านชายแดนอย่างรอบคอบ เช่นทรงสร้างเมืองกาญจนบุรีรับศึกพม่า ทรงสร้างเมืองจันทบุรีรับศึกยวน และทรงสร้างเมืองสงขลารับศึกมาลายู ทรงสร้างป้อมปราการรักษาแม่น้ำเจ้าพระยาและหัวเมืองทางทะเล มีพระราชดำริให้ขุดคลองสำคัญหลายสาย ทั้งเป็นเส้นทางคมนาคมและเส้นทางยุทธศาสตร์ ดังเช่นคลองแสนแสบหรือคลองบางขนาก เชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำบางปะกงที่บางขนากจังหวัดฉะเชิงเทรา ทรงโปรดให้ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และจัดสร้างเรือรบ ยิ่งกว่านั้นเป็นครั้งแรกที่ทหารต้องฝึกการรบทางทะเลด้วย ตลอดรัชสมัยด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปกป้องพระราชอาณาเขตสยามไว้ได้อย่างครบถ้วน ในขณะเดียวกัน การที่มหาอำนาจตะวันตกค่อยๆรุกเข้ามา ยึดครองเขตแดนประเทศเพื่อนบ้าน นับเป็นสิ่งบอกเหตุว่าการศึกกับประเทศเพื่อนบ้านจะค่อยๆลดน้อยลงพร้อมกับการคืบคลานเข้ามาของภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่ราชอาณาจักรสยามต้องฝ่าฟันไปให้ได้ นี่คือพระราชภารกิจในการปกบ้านป้องเมืองของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สามแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ที่สืบทอดมาแต่พระบรมราชบุพการีอย่างเหนียวแน่นมั่นคง